ดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ผมก็มาเล่นเกมสวนสัตว์นะครับ แป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนการพากย์เปลี่ยนคน เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเข้าสถานนี้ปุ๊บ ครับ กินกันให้อร่อยนะจ๊ะลูกน้อย เย้ โอ้เจ้าคิดหรือว่าจะทำอะไรข้าได้ดะ แน่จริง แกก็เข้ามาสิ กระดูกโง่ๆนั่นก็เหยื่อที่กากาที่แกฆ่าไม่เหมือนกับฉันหรอกนะ เรา สแตนวิจินอมจูรา เรา เฮ้ยเจ้านี่ก็เก่งไม่เบาเด้แต่ก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก แค่นี้มันก็กาก อีกากเอ้ย ไอ้โฆษณาอีกแล้ว โอ้ยข้ามได้ไหมเนี่ย ข้ามได้ไหมเนี่ย กว่าจะได้ว่าจะมีติดลิขสิทธิ์ อีนั่นจังแล้ว แต่วิจินอมหยุดไม่ได้ เวลาจะเคลื่อนไหวช้ามันแวดชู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  ว้าชู ว้า เป็นยังไง เจ้าไม่รู้หรอกว่า จริงๆแล้วข้าแค่สลับที่เป็นภาพลวงตาให้เจ้าเห็นว่าข้าอยู่ตรงนี้ แต่ข้านั้นไปอยู่ข้างหลังแกได้ฉีดน้ำแกตั้งนานแล้ว จนแกสะอาด โอเคเราจะมาทำงาน มันได้ไง อยากเข้ารังเสือเหรอโง่จังไอ้นี่ ตีกันไม่เรื่องดิ นี่เราก็ได้พาเจ้าตัวน่ารักนี้เข้ารังมาแล้ว โอ้โหตัวน่ารักมาแล้วต้องพาเข้ารัง ชื้อ ปิดรังด้วยโอ้โหเสือมันก็ออกเสือกินเนื้อเนี่ยคนตายแน่เลย เราไม่ปิดรังคุณเสือหรอก จะให้เสือออกให้คนตาย โอ้ ชีวิตจริงอย่าไปทำกันนะคะถ้าคุณเป็นพวกแบบ พวก ที่อยู่ในสัตว์ ไม่รู้พูดได้ดีอ่ะผู้ดูแลสัตว์อ่ะถ้าเป็นแบบนี้ห้ามเปิดกรงให้เสือเลยนะปิดกรงทั้งสองอันนั่นแหละ อะไรอีกครับเนี่ยอะไรอีก ทำไม
Duh.
ทำไม สวัสดีฮะทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาจำลองการเป็นฮิปโปหนึ่งวัน ต้องรับอาหารแบบนี้หรือ เป็นยังไงล่ะสเต็ปเทพ เขียวข้างเขียวข้าง เป็นยังไงล่ะ
And let's keep on going. Oh my god, guys, we literally a bug right now.
รำคาญมากพวกโฆษณาเนี่ย ถ้าถอนขนอย่างนี้ไม่ได้ข้าก็ต้องใช้พลัง ซูเปอร์ไซย่า เฮ้อ จูเปียร่าง เมชาเมชาเม ชาเม ชา เมชาเมชาเม ชา เป็นยังไงล่ะ ข้าถอนขนให้เจ้าได้แล้วด้วยพลังซุปเปอร์ไซย่า เป็นยังไงล่ะเจ้าไม่สามารถทนความรุนแรงของฉันได้ใช่ไหมล่ะ
ว้าวฉันได้พบแอปที่ยอด
ทำไม
มันคือ Pure
เพื่ออะไร
Oh my god
มันมาทำไมเนี่ยอันไหนข้ามไม่ได้นี่ติดและกระสิทธิ์แน่นอน ดีนั่นยังพอข้ามได้ เฮ้ยแล้วเป็นน้องลิงต้องต่อตัวกันเหรอจริงด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบปึ๊บ ทุกคนมาดูสเต็ปสุดเทพของผม สเต็ปการเรียงตัวผมชอบมากถนัดมากโอ้โหน้องลิงเหลือตัวเดียวเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะ ที่ไม่ได้เอาน้องไปน่ะขอโทษนะจ๊ะ ลิงเพียบลิงกองเป็นลัง โอ้ย
Bug right now.
โอเคก็เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค อะไรเนี่ยเขาให้เราทำอะไรเนี่ยดูจากภาพก็น่าจะรู้นะ มันคืออะไรนี่ไงว่าแล้ว กากใครๆก็ทำได้อู้ง่าย เน่เน่เป็นยังไง นี่เป็นไงทุกคนผมถูพื้นเก่งถึงขนาด พวกจระเข้พวกสิงโตพวกฮิปโปยังต้องมองเด็ก เป็นไงล่ะ โอ้โห ทำไมเนี่ย ทำไม ทำไม โอ้ ไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม ฮือข้าคือนินจาชั่ว ชุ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  เป็นยังไงล่ะข้าคือ The Flash ไม่ใช่ข้าคือ โจโจ้ ไอลิงอีกแล้วมินิเกมนี้ไม่หนุก ไม่แนะนำนะมินิเกมเมื่อกี้อย่าไปดูเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้า โอ้โหยเมื่อกี้ไม่ได้กดอะไรเลย อึบอึบอึบอ๋ออย่างนี้นี่เอง นี่ไอจระเข้หน้าโง่แน่จริงมาดิ ก็มาดิครับก็มาก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาก็มาดิครับ โอ้ยกากจระเข้โง่เอ้ยยังไงแกก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ฉันรู้นะว่าแกทำอะไรฉันไม่ได้ดูสักอย่าง เพราะฉะนั้นฉันจะร้องเรียนแก จระเข้หน้าโง่ อือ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  นี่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 เดินไปแบบ ทำไม โอ้เกือบจะได้โชว์แล้วโอ้โห ไปทางนี้เลยข้าคือ Speed Dancer นักกระโดด เฮ้ย Speed นักเซรถไม่ใช่หรือ ข้าคือ The Flash เพื่อ โอ้แค่นี้ก็ตายเหรอ ชวาบพับ ข้าคือ The Flash ผู้นักกระโดดเถื่อ ก็คือ Accelerate ไวเรื่องแสงกว่าใครชั่ว ชุบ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 ไวปะละไวปะละโอ้ เออ เออเออ มาสิเจ้าคิดจะทำอะไรข้างั้นเหรอเจ้าพาโรง เป็นไงล่ะคุณเสือได้กินจุใจเลยใช่ไหมล่ะ ก็เพราะฉันไงล่ะที่ทำให้เจ้ากินจุใจ ทำไมกัน ทำไมมันถึงทำอย่างนี้กับเราได้ ทุกคนมันทำอย่างนี้ได้ยังไง โอเคครับคุณผู้ชมทุกท่านเดี๋ยว ถ้าเราเล่นตอนนี้จบแล้วจะ เดี๋ยวถ้าเล่นไปสักพักแล้วผมก็จะ เลิกเล่นไปแหละจบคลิปไปเลย เราไม่ได้เติมนะเกมนี้ก็ไม่มีระบบเติมด้วยโอ้โห ทำไม
ที่เต็มเก็บไฟล์อะไรก็ไม่ได้แล้วทำยังไงดี
กัน โอ้ no ไม่
ที่เต็มเก็บไฟล์อะไรก็ไม่ได้แล้วทำยังไงดี
no
แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
ข้ามได้ไหมเนี่ย
EP 4
กว่าจะข้าม ไอ้นี่ เดี๋ยวถ้ามินิเกมนี้จบแล้วผมก็จะไป จะจบคลิปเลยแหละ โอเค ลูกแม่สองคน ครอบครัวสองคนก็ได้เจอกัน ก็ได้เจอกันนั่นเอง นี่ โอเค งั้นถือว่าจบแค่ ตัดจบกันเพียงแค่นี้ละกัน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็ โอ้ อย่าลืม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย